ลูกตาข้างหนึ่งปรากฏขึ้นบนมือของเด็กหนุ่ม เมื่อเขากำลังจะใช้มีด แต่แล้วมือของเขาก็กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดเด็กหนุ่มตกใจสุดขีด และในตอนนั้นเองมือของเขาก็กลายร่างเป็นเอเลี่ยนน่ารักตัวหนึ่ง สิ่งมีชีวิตนี้เรียกว่าพาราไซต์ก่อนหน้านี้มันได้แอบแฝงตัวเข้ามาบนโลกมนุษย์พวกมันจะกินสมองของเจ้าบ้าน และควบคุมร่างมนุษย์ โดยเด็กหนุ่มคือหนึ่งในเป้าหมาย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขากำจัดพาราไซต์ได้ก่อนที่มันจะควบคุมสมองของเขามันเลยเข้าไปอยู่ที่แขนแทน ในห้องเรียนขณะที่เขาก้มลงแขนของเขาก็ยืดยาวขึ้นมาเอง และในการเล่นกีฬาเขาก็ขว้างลูกได้แรงเกินมนุษย์ เด็กหนุ่มค้นพบว่าพาราไซต์ฉลาดมาก สมองของมันแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งอ่านหนังสืออีกส่วนหนึ่งค้นข้อมูลออนไลน์แค่ข้ามคืนเดียวมันก็เข้าใจทั้งภาษาและสังคมมนุษย์ มันบังคับให้เด็กหนุ่มไปโรงเรียน แต่ไม่นานก็เกิดปัญหาพาราไซต์สัมผัสได้ถึงพวกเดียวกันที่อยู่ใกล้ๆ และในตอนนั้นเองก็มีครูยืนมองเขาอยู่ หลังเลิกเรียนครูก็พาพวกมาด้วย และชวนเขาให้เข้ารวมกับกลุ่มพาราไซต์แต่เด็กหนุ่มไม่ยอม โชคดีที่ครูไม่ได้ทำให้เรื่องยุ่งยากไปกว่านั้น และยอมจากไปแต่โดยดี